สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้านะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความปรารถนาของคนเกียจคร้านนะครับ ในฉบับ สองพันสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่าความอยากของคนเกียจคร้านฆ่าตัวเขาเองเพราะมือของเขาไม่ยอมทำงาน ฉบับแคทอลิกได้กล่าวไว้ว่าความปรารถนาของคนเกียจคร้านเป็นความตายสำหรับเขาเพราะมือของเขาไม่ยอมทำงานพระคัมภีร์ในข้อนี้ได้ข้อคิดเกี่ยวกับความหมายสองประการด้วยกันครับอันแรกคือความหมายทั่วไป ความหมายทั่วไปคำว่าความอยากนะครับทาวานะครับความอยากในที่นี้แปลออกมาได้เป็นหลายคำด้วยกันครับคำแรก longing ซึ่งหมายถึงเฝ้าปรารถนาอันที่สองคือ delight ซึ่ง แปลว่าสิ่งที่ให้ความสุขใจ pacification ซึ่งหมายถึงการทำให้พอใจหรือ charm แปลว่าจุดดึงดูดใจหรือเวทมนต์คาถา มันทำให้เราเข้าใจนะครับว่ามันเป็นความอยากอย่างมากมายนะฮะเหมือนกับเวทมนต์ที่คอยดูดเราทำให้เรารู้สึกเรารู้สึกไม่อยากจะไปเอาสิ่งอื่นความปรารถนาของคนเกียจคร้านมันเหมือนคาถาครับอยากให้รวยขึ้นชีวิตดีขึ้นหาเครื่องรางดีๆมาใส่ครับเพื่อจะให้รวยขึ้นดีขึ้นหล่อขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่ต้องทำอะไรครับกินยาเม็ดเดียวนะครับกินยาบางชนิดเข้าไปอาหารเสริมนะฮะโฆษณาลดความอ้วนโดยไม่ต้องลดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายไม่โยโย่ด้วยนะคะนะครับและสุดท้ายเป็นยังไงครับชีวิตหลายคนก็อาจจะยำลำบาก คำคำนี้ใช้กับในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับกันดารวิถีบทที่สิบเอ็ดข้อสี่ คนที่ปะปนมากับเขาทั้งหลายเป็นคนละโมบมากทั้งคนอิสราเอลก็ร้องไห้คร่ำครวญว่าอยากจะได้เนื้อกินพระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับอิสราเอลว่าอิสราเอลนั้นมีความปรารถนาอย่างยิ่งครับ เขาไม่อยากทำงานอะไรไม่ต้องทำอะไรและเขาอยากจะกินสิ่งดีๆเขาไม่ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเพียงต้องการความสบายนั่นคือภาพที่น่ากลัวมากครับความอยากของคนเกียจคร้านคืออยากจะได้สิ่งที่ดีเมื่อไม่ยอมทำงานเขาอยากได้ยังไง ในสุภาษิตบทที่หกข้อที่เก้าถึงสิบเอ็ดก็พูดถึงเรื่องให้ไปดูมดและหลังจากนั้นก็บอกว่าคนเกียจคร้านเนี่ยนะครับ จะนอนนานเท่าใดจะลุกขึ้นจากหลับไหล หลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักนิดหน่อยความจนจะมาหาเจ้าอย่างคนจรอันนี้คือความหมายทั่วไปครับคนไม่ทำอะไรคุณจะอยู่อย่างสบายได้ยังไง คนไม่ทำอะไรเวลายามอับจนคุณจะเป็นยังไง คนไม่ทำอะไรเวลาที่ยามแก่คุณจะเอาเงินไหนมาใช้นะครับดังนั้นเองนั่นคือความหมายทั่วไปส่วนอันที่สองคือความหมายด้านวิญญาณครับ ความกระหายของคนเกียจคร้านเป็นความกระหายเหมือนคำพระคัมภีร์ปฐมกาลบทสามข้อหกครับใช้คำคำนี้เลยนะครับคำว่าอยาก เมื่อหญิงนั้นก็คือเอวาเห็นว่าต้นไม้น่ากินและน่าดู คำว่าน่าดูที่นี้คือความปรารถนาของตาของเธอซึ่งพระคัมภีร์ถ้าเราดูลึกไปนะครับในหนึ่งยอห์นบทสองข้อสิบหกได้พูดถึงตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลกดังนั้นเองหมายความว่าความอยากของคนเกียจคร้านหรือความอยากของคนที่ไม่คิดจะทำอะไรในฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยนะครับไม่อยากจะปล้ำสู้กับฝ่ายจิตวิญญาณ คนเหล่านี้เหมือนกับเอวาครับซึ่ง ความปรารถนานั้นมันเป็นตัวต่อต้านกับความปรารถนาในฝ่ายจิตวิญญาณและแน่นอนครับคริสตจักรจำนวนไม่น้อยนะครับที่เราปล่อยชีวิตของเราไปกับโลกเราปล่อยให้ความอยากของโลกควบคุมชีวิตของเราจนเราลืมไปว่าเราต้องต่อสู้ครับต่อสู้เอาจริงเอาจังในการติดตามพระเจ้าพระเจ้าบอกให้เราเพียรอดทนรอคอยกับพระองค์เจ้าให้เราสู้อดทนและบากบั่นให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามเพราะเรารู้ว่านั่นคือคนที่ขยันอยากเห็นคริสตจักรเจริญเติบโตไม่อธิษฐานไม่นำวิญญาณไม่เลี้ยงดูไม่ถวายไม่ทำอะไรแล้วก็ร้องเพลงครับเพลงนี้ที่ผม เอ่อเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆพระเจ้ากับฉันดำเนินไปในทุ่งด้วยกัน เดินพางสังสรรค์ฉันมิตรสหายทั้งหลายคิดตั้งแต่ความสุขกับพระเจ้าครับแต่ไม่เคยทำอะไร หวังเถอะครับคริสตจักรเจริญเติบโตไม่มีทางเป็นไปได้ครับขอพระเจ้าช่วยเราความปรารถนาคนเกียจคร้านนำไปถึงหายนะ การไม่เติบโตการที่ไม่ได้รับผลที่ดีจากพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาครับ